แต่ยังดีกว่าที่บ่ได้นะพี่น้องเนาะ ป่นอยู่ดอก สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนสายๆ นะครับ ของมื้อนี้ มาเบิ่งหมายครับพี่น้อง สิลงลอบครับพี่น้อง ดักลอบ เอามามื้อนี้มาได้บ่หลายครับพี่น้อง มาทดลองเบิ่งสามอันพี่น้อง น้ำทรงบกแน่พี่น้อง โอ้ แห้งหลายๆ แล้ว สิได้หาทำเลเลยพี่น้อง บ่ได้มาเบิ่งโดน น้ำมันก็แห้ง มันเป็นจั่งใดท่านนี่พี่น้อง หาเลาะเบิ่งก่อน ทางนี้ก็เหลือหลาย บกหลาย ปลามันสิมีอยู่พี่น้องนะ มันว่อนยำๆๆ อยู่ แต่ว่า มันสิมีพี่น้องอยู่เด้นี่ ว่ามาเลยว่า มีพี่น้องมายามให้อยู่นี่ แล้วจั่งใดก็หาทำเลเบิ่งก่อนพี่น้อง หาทำเลมาเหมาะ โอ้ น้ำมันแห้งหลาย ใส่ทิ้งไว้นี่ครับ เห็นคลองนี่น้ำมันเหลือหน่อยๆ อาจสิมีปลาเล็กปลาน้อยเนาะพี่น้อง เพื่อได้ป่น แต่ตอนนี้ก็เสียวอยู่พี่น้อง เดี๋ยวสิหาใบไม้มาโปะอีก เสียวอยู่ครับนี่ ย่านมีพี่น้องมายามก่อนอยู่ เห็นมันมีปลาเล็กปลาน้อยอยู่พี่น้อง เอาเพื่อมันเข้า เลยเอาลอบน้อยวางไว้ เอา ได้บ่ได้ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ เอามาหาอยู่หากิน อ่ะ เดี๋ยวบ่อะไร เอาไปบ่โปะอีกพี่น้อง เราจะไปอีกฝั่งพุ้นพี่น้อง ทำเลดีอยู่ แต่ทั้งใส่ทั้งเสียวพร้อมพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวเราอีกสองหลังนี่เราไปเบิ่งทางพุ้นพี่น้อง พี่น้อง อันที่สองมาอะไรก็ใส่ไว้ใต้กอไผ่นี่ คืออยู่พี่น้อง แต่ว่าคนก็ทั้งพุ้นก็มาหว่านปลาหว่านหยังหลายพี่น้อง ก็ทั้งใส่ทั้งเสียวอยู่พร้อมเนาะ เพิ่นก็สิยามเอาอยู่บ่เนาะ เอาจั่งใดก็เสี่ยงเบิ่งพี่น้อง หาอยู่หากินเนาะ เหลือบ่เนาะท่านละ <laughs> เหลือบ่ลอบ อ่ะสวัสดีครับพี่น้อง อยู่กับบ่าวบ้านไร่ไทยอีสานคือเก่าครับพี่น้อง พาพี่น้องมา ยามรอบวันนี้ก็จะมาสายนิดนึงพี่น้อง เอาป่ามันมีบ่ล่ะ ดักไว้มุมหนึ่งพี่น้องโอ้คลองน้ำบกคัก เอาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ ว่าสิมีบ่ บ่มีก็สิได้ย้ายหม่องได้พี่น้องคันบ่มี มีหยังเข้าบ่ซั่นเด้อ โอ้สภาพรอบยังอยู่คือเก่าแสดงว่า ขโมยบ่มีเนาะพี่น้องเนาะนี่ ปลาสิเข้าบ่ปลา ครับพี่น้องบรรยากาศก็ดี ทำเลดีอยู่ครับหม่องใส่ โอ้ยหม่องใดก็มีตัวเนาะ หลังหนึงนี่พี่น้อง ต้องมีซีรีส์เนาะ เอามาเบิ่งหลังนี้ก่อน ต้องมีซีรีส์ บอกว่าจะได้ง่ายหม่องนี้ดอก บ่มีครับบ่มี โอ้ มีอยู่พี่น้องมีอยู่ เออไปล่ะ เอา ใส่ปนพี่น้องใส่ปน น่ะ มันมีอยู่ล่ะ แต่นี้ก็จะได้สิ่งมาอีก สวยครับใช่ นั่นนี่ล่ะนู่นมีเนี่ย โอ้ได้อยู่ <coughs> ได้ปนอยู่ด้วยล่ะ เดี๋ยวหลังที่สองมาอะไรจะล้วงเบิ่งใต้กอไผ่นี่พี่น้อง ดักไว้สามหลังแต่ว่ากลับมาเพิ่มมาละ เพิ่มหลังนึงแล้ว <coughs> อันนี้เป็นตะถือตะถือ มีซีรีส์ โอ้ตัวดีอยู่มันบ่มีขโมยพี่น้อง มีซีรีส์ เอามีบ่มีถ้าก็เอาออกเบิ่ง ยังไงเนาะ <coughs> หาดคอจักบาทก่อน นี่ปลาบ่เที่ยวเลย ปลาไปทางใดหมด มีหยังเนี่ย ตาบักหอยเอ้ย ตัวนี้บักหอยเอเล่ สิได้ย้ายตัวนี้ล่ะ อันนี้ที่เสื้อไว้ของเก่าอยู่ เพื่อนมีตัวใหญ่มาอีกเนาะ เอาตัวนี้ไปอะไรสิใหญ่พี่น้อง เป็นไงแท้ หม่องเป็นตามีผัดกับบ่มีปลา ย้ายหม่องย้ายบ่อนหาอันตัว โอ้ย ปลาเนี่ยบ่ฮู้รอบก่อนวะ เอาสิได้ย้ายที่ไว้มุมนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวว่าเมื่อไหร่ วางซะก่อนพี่น้อง เดี๋ยวจะมายามอีกหลังหนึ่ง อยู่มุมฝนพี่น้อง บ่มีก็จะได้ย้ายให้กันละ อ่ะ เดี๋ยววางมุมนี้ก่อน โอ้ สิเต็มบัวแล้ว มีจิหลีดเนาะพี่น้อง จมก็หม่องเลยว่ะ ดักไว้ใส่กันบ่ได้บัดนี้ หมดพี่น้องหมด มีแต่บักหอย เอ้า ย้ายหม่องละ สองสามมื้อบ่ได้ ก็ย้ายหม่องใหม่พี่น้อง เพราะว่า ถึงดักไปก็บ่มีนะครับ ดักไปมันก็บ่เข้า <coughs> เจอเหรียญหลายโพด <coughs> มันบรรยากาศ เอาเดี๋ยวไปเบิ้ง จับตัวปุ่นนะครับเนาะ ตัวพ่อปุ่นเนาะ ดักไปอีกจัก3 มื้อ เอาละพี่น้อง ผลงาน เอ้ย ลีลาแต่เนาะ แต่ยังดีกว่าที่บ่ได้นะพี่น้องเนาะ ป่นอยู่ดอก ได้ ใส่ป่นพี่น้อง เอายังไงก็ฝาก ติดตามไว้พี่น้องเนาะ เดี๋ยวบางอะไรสิดักไว้อีก เดี๋ยวเขามาลุ้นนำกันนะครับพี่น้องว่า จะได้อีกบ่นะครับเนาะพี่น้อง เอา สำหรับมื้อนี้ก็ใส่สวยดูพี่น้อง ป่นอิ่มละ ขอบคุณนะครับเริ่มติดตาม